คิดร้าย มหาสะท้อนย้อนกลับไป หมื่นเท่า ใครลองดีกับสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ ส่งกลับไป รู้ไม่ไม่รู้จักซะแล้ว สายลายมือกากบาท X โชคชะตาไม่ธรรมดา อำนาจบารมีวาสนา ครับเข้ากลุ่มสายลายมือกากบาท ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง คิดร้ายกลับไป ซ้ำมาทางไหนกลับไปทางนั้น ก่อนอื่นขอให้ท่านพนมมือขึ้นครับ ท่องนะโมตัสสะสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เมสัมมุขา สัพพาหารติ เตสัมมุขา เมสัมมุขา สัพพาหารติ เตสัมมุขา เมสัมมุขา สัพพาหารติ เตสัมมุขา ขอสิ่งชั่วร้ายสิ่งจังไรจงย้อนกลับไป กลับไปหมื่นเท่าสิบเท่า บุคคลที่กลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่าน ต้องสวดคาถาเหล่านี้ครับ คาถาของหลวงปู่ฤาษีสิงห์ดำ คาถามหาสะท้อนกลับ เกิดผลแน่นอน เกิดผลแน่นอนแต่ก่อนอื่นให้ท่านท่องนะโมตัสสะสามจบ เพราะทำไมเราถึงต้องท่องนะโมตัสสะก่อนสามจบ ก็เพราะว่าเราขอบารมีพระพุทธองค์ครับ ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดที่สู้บารมีพระพุทธองค์ได้ ถ้าเขาทำดีก็จะสะท้อนสะท้อนดีไป แต่เขาเขาร้าย คิดร้ายมหาสะท้อนนี้จะย้อนกลับไปหมื่นเท่า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แทบจะทนไม่ไหว อาการต่างๆจะเกิดขึ้นมันมีหลายอาการ การที่ใครบางคนจะกลั่นแกล้ง นะครับทำให้ท่านดวงตก ทำให้ท่านย่ำแย่แน่นอนครับ ก็ล้วนแล้วแต่ต้องมีอาการ อาการเป็นยังไงอย่างแรกที่สำคัญที่สุดคืออาการมึนงง ท่านจะรู้สึกง่วงนอนตลอดเวลา ง่วงนะครับหาว นอน ตลอดเวลา รู้สึกว่าข้าพเจ้าไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น ข้าพเจ้าจะท้อแท้ข้าพเจ้าจะนอนข้าพเจ้าจะรู้สึกอึดอัด ร้องไห้ตลอดเวลา แต่ว่าอาการเหล่านั้นมันขึ้นอยู่กับความแรงของจิตที่ท่านจะสู้กับเขาไหวหรือไม่ ถ้าจิตใจของท่านเด็ดเดี่ยวห้าวหาญท่านต้องรีบสวดนี้ครับ เมสัมมุขา สัพพาหารติ เตสัมมุขา ขอบารมีหลวงปู่ฤาษีดำ พระพุทธองค์ นะครับสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับไปสู่ตัวเขา นะครับผู้กระทำมาหนีไปบวชแทบก็ไม่ทันแต่ว่าคนแบบนี้นี่นะจะหนีไปบวชพระพุทธเจ้าจะเมตตาหรือ ท่านทำบาปทำกรรมจะหนีไปบวชพระพุทธเจ้าจะเมตตาหรือนะครับแต่ยังไงบุญก็คือบุญ นะครับ สิ่งเหล่านี้สะท้อนกลับไปหมดนะครับตั้งจิตตั้งใจมั่นเราทำความดีไม่ต้องคิดร้ายต่อใคร นะครับสิ่งเหล่านั้นมันจะย้อนกลับไปหาเขาเอง หมื่นเท่านะครับเราโดนมึนหัวแค่ไหนเขาโดนกว่าเราหมื่นเท่า เอาง่ายๆก็คือดิ้นทุรนทุรายอะครับ นะครับต้องไปนั่งสวดกันทั้งวันอะทีเนี้ย นะครับ ความคิดความเชื่อเรื่องสะท้อนกลับ มีจริง นะครับโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับในเมื่อมาได้ก็ย้อนกลับไปได้ มันมาทางไหนมันไปกลับไปทางนั้นเอง นะครับตั้งจิตตั้งใจมั่นตั้งใจเป็นกรรมฐานสร้างคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์ ศีลห้ามีข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์มดเสือตัวเราก็ไม่ฆ่า ใครที่กลั่นแกล้งในเราในทางนั้นเราไม่ทำร้ายเขา เราแค่สวดให้สะท้อนกลับไปไม่เกี่ยวกับเรานะครับไม่ต้องกลัว มันมาทางไหนให้มันกลับไปทางนั้นสายลายมือกระบาดกลุ่มของเราสร้างคุณงามความดี ครับสองไม่ลักทรัพย์นะครับไม่คิดขโมยใครทั้งสิ้นวางเงินล้านไว้ก็เฉย ครับไม่ขโมยมันเสียศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรียิ่งใหญ่กว่าเงินนะครับ ศักดิ์ศรียิ่งใหญ่กว่าเงิน นะครับ นะครับสามไม่มีกิ๊กนะครับไม่มีกิ๊กนะครับ ถ้าอยากมีจริงๆ นะครับเรายังเป็นฆราวาสอยากมีจริงๆขออนุญาต ขออนุญาตใครขอภรรยาอภรรยา นะครับขออนุญาตสามีให้ไหมล่ะถ้าไม่ให้ก็ไม่เอา นี่คือข้อที่สาม นะครับขออนุญาต ก็ฉันตรงๆไปตรงมานะครับไม่มีกิ๊กก็ไม่มีนะครับก็ไม่ได้หลอกไงมีกิ๊กคือหลอก นะครับแต่ตรงมาอนุญาตเองนะ อย่างนี้แปลว่าไม่ผิด นะครับ ข้อสี่ไม่พูดปดไม่หลอกลวงไม่ต้มตุ๋นไม่ทำให้ใครเดือดร้อนพูดให้เขาสบายใจบางทีเราพูดห่างๆออกไปนะครับแต่ไม่พูดตรงไม่พูดชัดเจน เพื่อไม่ให้เขาเดือดร้อนนะครับการพูดตรงบางครั้งกระทบเป็นบาปเป็นกรรมก็ได้ นะเพราะฉะนั้นพูดหลบหลีกซ่อนเร้นไม่ผิดครับข้อนี้ แต่ว่า เราเพียงแค่หลบหลีกไม่โกหกหลอกลวง ชัดเจน นะครับ ข้อสามไม่ดื่มเหล้าข้อนี้ทำให้ร่างกายขันธ์ห้าเสื่อมนะครับเป็นพิกลพิการวาจาวิปลาส นะครับส่งผลเร็วเป็นอย่างมาก นะครับเราจะอยู่ในศีลธรรม ป้องกันเพศภัย แต่สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแน่นอนครับพวกนี้จะต้องเป็นรูปรสกลิ่นเสียง คนคิดร้ายเราจะรู้เหรอแต่ส่วนมากจะรู้ ถ้าผู้ที่มีจิตที่เข้มแข็งจะต้องเห็นหน้าของศัตรู หน้าศัตรูที่จะเข้ามาส่วนมากจะมาเห็นในวันโกนวันพระ เพราะว่าวันโกนวันพระ นะครับไม่ใช่วันแรงอะไรหรอกนะครับแต่เป็นวันที่เขาหยุดทำ นะครับวันธรรมดาเขาจะจัดเต็ม วันโกนวันพระหยุดทำ นะครับเพราะว่าอะไรต้องไปปฏิบัติธรรมต้องไปสร้างคุณงามความดีแต่แปลกไหม นะครับผมทำบาปทำกรรมจะไปสร้างคุณงามความดีในวันพระนี่นะ หยุดทำ นะครับ ใช่เรื่องไหมล่ะนะครับทำบาปทำกรรมสลับทำกับคุณงามความดีเหรอ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ก็ทำสิ่งเหล่านี้ต้องตั้งจิตตั้งใจมั่นหยุดทำไม่ทำไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะมันเป็นบาปเป็นกรรม นะครับตกนรกอเวจี เจ็บปวดโรดร้าแสนทุกข์ทรมานบั้นปลายชีวิตไม่เห็นมีใครตายดีสักคน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราตั้งจิตตั้งใจมั่นสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับสบายใจนั่งอดทนสวดคาถาสั้นๆนะครับของหลวงปู่ฤาษีดำ ครับสบายสบายในชะตาชีวิตอย่าไปยึดติดอย่าไปกังวลมากถ้ากังวลมากจิตเรายิ่งตกจะยิ่งดิ่งลงไป นะครับบางคนทนไม่ไหวให้ทำยังไงสวดไปเรื่อยๆนะครับสวดเป็นกรรมฐานไปเลยจะได้บุญยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก นะครับพอเขาหยุดทำ นะครับท่านอาจจะรู้สึกเป็นพิเศษ นะครับเพราะว่ามันรวบรวมมาแล้วนี่ นะครับ หลบหลีกกับปัญหาต่างๆตั้งจิตตั้งใจมั่นสิ่งต่างๆเดี๋ยวมันย้อนกลับเป็นหมื่นเท่าขอบารมีปู่ฤาษีลิงดำหลวงปู่ฤาษีลิงดำ นะครับหลวงพ่อปานเป็นที่สุด นะครับยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะครับพระพุทธองค์ นะครับหากกรรมนั้นไม่ใช่ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ขอรับใดทั้งสิ้น ให้มันสะท้อนกลับไป แต่หากกรรมนั้นเป็นกรรมของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอหลบหลีกเพื่อหลบหลีกเพื่อให้พ้นกรรมวิเวกวิบากกรรมในครั้งนี้ ให้มันส่งผลได้น้อยที่สุดค่อยๆบาปนะครับให้มันละลายหายไปสิ้นให้มันจางไปนะครับโดยการสร้างคุณงามความดีถวาย นะครับท่านต้องสร้างคุณงามความดีหนีสิ่งเหล่านี้นะครับ ถ้าท่านบอกว่าฉันเจอมาอย่างนี้และหนีไม่พ้น สร้างคุณงามความดีครับ ถวายธรรมทานวิหารทานสังฆทาน ตั้งจิตตั้งใจกรรมฐานนามะ พาทา นามะ พาทา นามะกรรมฐานชนะทุกสิ่งทุกอย่างเพราะแสงมนต์ต่างๆครอบมาที่ตัวท่าน นะครับ พลังมนต์ที่อาบน้ำมนต์อาบไล่สิ่งมงคลต้องมีพลังมนต์ นะครับในเมื่อพลังมนต์น้ำมนต์ที่อาบเข้ามามีพลังศักดิ์สิทธิ์กรรมฐานของท่านก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน นะครับหลวงปู่ฤาษีดำท่านกล่าวว่าบุคคลท่านใดที่สวดกรรมฐานบุคคลท่านนั้น นะครับผมไม่มีทางไปนรก ตั้งจิต นะครับไปพรหมทั้งนั้น นะครับตายในเวลากรรมฐาน นะครับเพราะฉะนั้นกรรมฐานสามารถป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้ครับ นะครับป้องกันเพศภัยแถมยังสะท้อนกลับ สวดคาถานี้เป็นกรรมฐานรับรองได้ ศัตรูพังพินาศ นะครับแต่ย้ำนะครับสะท้อนกลับคือเราไม่ได้ไปทำเขานะครับ ไม่ใช่เราไปทำเขามาก่อนเขาย้อนมาหาเราแล้วท่านจะสวดคาถานี้จะเกิดผลไหมครับ นะครับก็ทำเป็นคนไปทำเขา นะครับ อันนั้นต้องปล่อยให้เป็นโรคเวรโรคกรรมแล้วครับ ป้องกันสิ่งใดไม่ได้ ทำสร้างคุณงามความดีอย่างเดียวครับกลุ่มสายลายมือกบาท ผมวิหารสี่ต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตานะครับผมไม่คิดโกรธใคร นะครับมีแต่ให้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนกรุณา นะครับก็คือให้ นะครับเมตตาไม่คิดทำร้ายใครกรุณาคือให้โดยไม่หวังผลตอบแทน มุทิตาไม่คิดอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี นะครับไม่คิดอิจฉา แล้วมันจะทุกข์ไหมมันมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับผมอิจฉาไปเพื่ออะไรนะครับวันนึงมันต้องตายแน่ๆตายไม่ต่างกันหรอกครับ นะครับแต่ว่าเขาแค่เสวย อำนาจบุญในโลกมนุษย์สมบัติในโลกมนุษย์นะครับก็คือกระดาษที่สร้างใหม่ขึ้นมาทุกวัน ท่านก็เสกของท่านขึ้นมาบ้างสินะครับผมเสกตรงนี้เพื่อมาสร้างบุญสร้างกุศลนะครับก็คือทำมาหากินทำมาค้าขึ้นแล้วเราจะทำยังไงให้ทำมาค้าขึ้นล่ะ ก็คือการทำบุญกุศล นะครับบุญกุศลอะไรที่ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวก็คือตั้งจิตตั้งใจมั่นนั่งเป็นกรรมฐาน พอนั่งนั่งเป็นกรรมฐานรวย รวยกันทุกคน นะครับลองไปฟังคลิปของหลวงปู่ทุกองค์ นะครับเพราะว่าอะไรบุญกุศลเข้ามาจัดเต็ม จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อจรัญท่านก็กล่าวไว้โยมกรรมฐานยิ่งใหญ่ทำให้ผู้คนร่ำรวยรวยอย่างแรกเลยคืออะไรครับ คือรวยด้วยสติปัญญาครับจิตท่านจะนิ่ง นะครับรู้อยู่ในศีลธรรมไม่กินเหล้าไม่เป็นบ้า นะครับ อยู่ในศีลธรรมแล้วก็นะครับรวยด้วยบุญกุศลแสงสว่างแสงทิพย์ลงมาคิดถึงแต่หลวงพ่อ สว่างจ้าเลยทีนี้รวยด้วยแสงทิพย์แล้ว รวยยิ่งกว่าสมบัติโลกมนุษย์ แต่ว่าเรายังอยากได้รถเบนซ์บ้านคฤหาสน์ ครับเยอะแยะมากมายเราทำยังไงดีล่ะ จะทำยังไง เราก็ นะครับ ตั้งจิตตั้งใจมั่นเบิกบุญมาใช้ บุญกุศลอันใดวิธีเบิก อธิษฐานจิตส่งผล นะครับคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มี นะครับผมการอธิษฐานจิตยิ่งใหญ่ นะครับทั้งหมดทั้งสิ้นหากข้าพเจ้า อยู่ในศีลธรรมนะครับมีข้อต่อรองนะครับต้องมีนะ นะครับไม่ใช่ท่านอยู่ดีๆจะขอเลยอธิษฐานจิตขอให้ข้าพเจ้ารวยรวยรวย เป็นไปไม่ได้ครับ หากข้าพเจ้าอยู่ในศีลธรรม สร้างคุณงามความดีตั้งจิตเป็นกรรมฐาน อยู่ในศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์ มีพรหมวิหารสี่ทำจิตใจให้แช่มชื่น เป็นส่งผลให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน หากข้าพเจ้าทำไม่ดีอันนี้แล้วแต่ท่านครับไม่ต้องพูด นะครับขอให้ดึงจิตดึงใจกลับมาสร้างคุณงามความดีนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับ หาก ทำดีแล้วขอให้รวยฉับพลัน ภายในสามสิบวินาทีนะครับต้องรวยทันทีนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นการถูกหวยนะครับถูกหวยไม่ผิดนะนะครับโชคลาภเงินทองไม่ผิดนะครับถ้าจะเข้ามาก็รับนะเจ็ดสิบสองล้าน ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเงินทองที่ส่งผลให้ข้าพเจ้ามีความสุขสิ่งใดก็ตาม จงเข้ามาประเดประดังเข้ามาหล่นลงมาจากฟ้า หล่นลงมาเป็นภูเขาภูเขาเหล่ากา ครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองรับรองศัตรูที่คิดร้ายดิ้นเลยครับ เห็นท่านรวยเป็นเศรษฐี ไม่ดิ้นหรอกครับไม่งั้นมันจะส่งมาหรอกครับ นะครับมันเห็นความรวยมันจนนะครับผมมันดิ้นทุรนทุรายแล้วครับ นะครับทรัพย์สมบัติส่วนมากเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับสมบัติเงินทองทั้งนั้น นะครับอยากได้สมบัติเขา นะครับสมบัติเงินทองทั้งนั้นก็แปลว่าอะไรครับอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีครบถ้วนบริบูรณ์คนนี้ตกนรกภูมิ ดวงจิตดวงแก้วมณีเป็นสีดำมีประกาย นะครับผมไปนรกภูมิแน่นอนแบบนี้นะครับตามที่คำสั่งสอน นะครับสวดมนต์ตั้งจิตตั้งใจมั่นเจโตปริยญาณ นะครับมองเห็นเป็นดวงแก้ว รู้ภาวะจิตใจของคนอื่นคนนี้คิดร้าย เห็นไหมครับแล้วเราจะรู้ได้ไหมว่าใครทำท่าน รู้ได้สิ ในเมื่อท่าน นะครับตั้งจิตตั้งใจมั่น สวดคาถา นะครับเป็นกรรมฐานนะครับช่องเราเป็นสะพานบุญนะครับ นะครับ ไม่ได้คิดยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้น ทำคุณงามความดีแต่สิ่งเหล่านั้นแค่บอกว่ามันย้อนกลับไปมันน่ากลัวคนทำคือคนโง่ นะครับไม่เห็นบาปบุญคุณโทษนั่นเอง นะครับสิ่งเหล่านี้ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา จะสร้างคุณงามความดี ปรับปรับ ปรับปรุงแก้ไขหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องรีบแก้ไข และโชคชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย สิ่งต่างๆที่เขาคิดร้ายมาบอกได้เลยว่า สิ่งนั้น มันเป็นสิ่งที่ ทำให้ตัวเขาเองย่ำแย่ บอกไว้เลยครับคนที่กระทำมาคนที่ส่งสิ่งไม่ดีมา คาถาต่างๆนะครับล้วนแล้วแต่มีแต่คำหยาบคำที่นะครับไม่ดีนะครับและสิ่งเหล่านั้นมันจะแฝงไว้อยู่ในจิตใจของเขา นะครับคำสั่งสอนนะครับที่หลวงปู่หรือครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า นะครับจิตใจต้องบริสุทธิ์ถึงจะไปสวรรค์ นะครับถ้าท่านหมกมุ่นแต่คำส่งสะท้อนเหยียบย่ำ นะผมให้มันดิ้นรนทุรายมันกัดฟันตายให้มันพังพินาศให้มันโดนเผาพริกนะครับผม นะครับหมกมุ่นอย่างนี้จิตของท่านไปนรกก่อนใคร ไม่ต้องไปส่งถึงเขานะครับแต่ว่าเขาอยู่ของเขาเขาเรียกว่า อยู่ดีๆนะครับคนมักคนรักดีนอนพับหลับป๋อยอร่อยไปเลยนะผมแต่ว่าถามว่าโดนไหมโดนแต่ว่ายังไงก็หลับสบายอยู่ดีเพราะว่าจิตใจไม่หยาบกระด้าง ไม่คิดร้าย นะครับผมแค่คิดก็ไปนรกแล้วจิตใจมันร้อนรุ่มแล้วกระวนกระวายคำสาปแช่งมันอยู่ในใจมันตลอด นะครับคำสาปแช่งมันอยู่ในใจตลอดนั่งคิด เออเราจะฆ่ามันเราจะแค้น เราจะจัดการมันเฮ้ยโกรธแล้วเว้ยกูจะทำ นะผมมันฝังอยู่ในใจ นะผมมันคือปีศาจมันคือหมู่มารที่กำลังจะเปลี่ยนไป นะครับท่านลองคิดดูคำสาปแช่งอยู่ในใจของท่านตลอดเวลา จะเกิดอะไรขึ้น มันจะกลายเป็นปีศาจนะครับ นะครับแล้วกฎแห่งกรรมมีอย่างรวดเร็วในสมัยนี้พญายมราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาท่านควบคุมอยู่ นะครับสิ่งชั่วร้ายนะครับใครคิดร้ายมันเป็นไปตามกฎโลกมนุษย์มี โลกสวรรค์มีนะครับโลกแห่งวิญญาณก็มี คิดร้ายส่งผลอย่างรวดเร็วทันทีทันใด อำนาจบารมีวาสนา จากการศัตรูหมู่มารให้พังพินาศ ชีวิตชีช้ำกะหล่ำปี ตกต่ำคนอย่างนี้ชีวิตตกต่ำเบี้ยดิน ไม่เจริญไปสิบภพสิบชาติหมื่นชาติอสงไขยนะครับต้องยาวเป็นหมื่นหมื่นชาติแล้วครับ สิ่งเหล่านี้ น่ากลัว และ จะไปยุ่งกับเขาทำไม ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า นะครับนะครับลมพัดวูบมากลับไปสิบเท่าหมื่นเท่า ดินทุรนทุรายแล้วครับ โอเคครับขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย อย่าเลยครับ นะครับต่อให้แค้นแค่ไหนช่างมันกฎแห่งกรรมมีจริง กรรมติดจรวด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ